กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟณฐานจุดบ้านโนนนกเขานะครับผมฐานจุดโนนนกเขานั่นเองครับบ้านพี่พวนตำบลคอวังอำเภอคอวังจังหวัดยโสธรครับ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมค่าเข้าชมสามเพียงเพียงนะครับบั้งที่หนึ่งสราชวงศ์สองตาพันเปอร์เซ็นต์สามจอเจริญสุขสี่การองน้อยห้าสอพรวิมลหกกล้องคาสโนวาบวกสายพินเจ็ดหนุ่มกทมอาวเทียนแปดสร้างเผือกเก้าอรุดีเบิกฟ้าสิบอเฉลิมพลสิบเอ็ดสอไพศาลสิบสองเทพสมพร สิบสามเฮียน้องสังลุยสิบสี่โควิดเบิกฟ้าสิบห้าเจนอสังลุยสิบหกดาวดวงใหม่สิบเจ็ดน้องกัปตันสิบแปดลุงอรุณสิบเก้าแกเดนะครับ ตุลาการโดยแกแดเมืองมหาบวกไอซิมงคนราศีนะครับผมไอแกแดกับไอซิมงนะครับผมค่าเข้าชมสามเพียงเพียงเท่านั้นนะครับ ที่จอดรถฟรีนะครับกว้างขวางนะครับผมจอดไต่หมยูค่าต่อยูค่าหลายนะครับ ที่กว้างขวางฟรีนะครับผมอ่าส่วนติ๊กสีแดงจึงคือเป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอดนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว เห็นด้วยก็ตาม เห็นกลางก็สวนนะครับ มีสราชวงศ์ตาพันเปอร์เซ็นต์จอเจริญสุขกาลองหน่อย กล่องคาสโนวาบวกสายพินนะครับจอพรวิมล แล้วก็กทมหนุ่มกทมเอาเทียนนะครับแล้วก็อเฉลิมพลแล้วก็เจเนาสังลุยนะครับอ่ะผู้ใดไปคอยโชคให้มานนะครับ เห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนเลยนะจ๊ะสมาชิกนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ